ฝรั่งต่างชาติมาถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยพี่น้อง ฝรั่งไม่เคยเห็นสิ่งนี้นะครับผม อ๋อ น่ารักเลยนะครับผม ขออนุญาตถ่ายเด้อครูบาอาจารย์นะครับผม สำบายดี สวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับผม ตอนนี้บ่าวปีเตอร์มาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่อุโมงค์ใต้ดินนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาอัปเดตนักท่องเที่ยวนะครับ หลังจากหลังสงกรานต์นะครับผม ว่าคนจะเยอะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้บ่าวปีเตอร์ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับผม ไปรับชมเลยครับ โอ้ มีนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผม หน้าวัดพระแก้วนะฮะ อยู่อุโมงค์ใต้ดินนะครับเนาะ ตอนนี้คนเยอะมากเลยครับ นี่น่าจะเป็นชาวอินเดียนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มันกำลังเดินออกมานะครับ ฝรั่งเห็นสิ่งนี้น่าทึ่งมากพี่น้อง เห็นพระอาจารย์กับสามเณรนะครับผม อ๋อ มาเป็นแถวเลยครับผม โอ้ เกือบ 30-40 องค์นะครับท่านผู้ชม ว้าว ฝรั่งต่างชาติมาถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยพี่น้อง ฝรั่งไม่เคยเห็นสิ่งนี้นะครับผม โอ้ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ฝรั่งมาถ่ายรูปสามเณรนะครับเนาะ ว้าว นี่นะครับผม อ๋อ น่ารักเลยนะครับผม ขออนุญาตถ่ายเด้อครูบาอาจารย์นะครับผม นี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ หลายองค์เด้อพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์ก็จะขึ้นไปเนาะครับเนาะ อ๋อ ตอนนี้เข้าวัด ชมวัดพระแก้วนะครับผม ว้าว เห็นบ่ทุกคน คนเข้าชมวัดพระแก้วเยอะมากนะครับ นะ มีชาวต่างชาติเต็มนะครับ โอ้โห ฝรั่งต่างชาติชูแดดมากๆ เลยนะครับท่านผู้ชม ว้าว โอ้โห ฝรั่งผิวดำนะครับ ว้า พากันเดินมานะครับผม ย้อนแสงแหน่เด้อครับ โอ้ นี่รถเที่ยวฟรีนะครับผม มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับผม ว้าว โอ้ นี่กำลังออกมาเยอะมากนะครับท่านผู้ชม พากินยกเอ็มร้อยพี่น้อง ว้าว ชาวจีนนะครับผม นี่พี่น้องครับ ทหารม้าของพระองค์นะครับ ว้าว มีรถบริการฟรีนะครับ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยจ้า